ผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับ <laughs> เล่นพูดผิดซะ อ่าเรามากันต่อนะครับผม กับ Mega Man X หก นะครับ อันนี้ก็คงจะใช้ Zero นะครับ ด่านสุดท้ายแล้ว สุดท้ายหรือเปล่าวะ นะ เอา โอเค เอาไงกูเหลือสองตัววะ โหลด save มาใหม่น่าจะมีสี่นี่ครับ อุ้ย เอาเอาเอา ผิดอ่ะจำไม่ได้นะครับว่ามัน โอเค <laughs> อะไรเอ่ย อ๋อ บอส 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 นะครับ ฉากรวมบอสนั่นเอง โอ้ย เพื่อนเก่า เพื่อนเก่า เอ๊ะ ผมรู้สึกไปเองหรือขีดเลือดมันสูงขึ้นเนี่ย อืม อย่ากันนั้นเลย เอามันซะอย่างนี้ซะเลยงั้น มันไม่ลงมาให้ผมสักที <laughs> ก็พัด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 มันอย่างนี้นะครับผม โอเค ไปแล้วครับ ผ่านไปกับไอ้แมลงปอ <laughs> เจอพัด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 เข้าไปนะครับ โอ้ หมาป่า บิศาจบูแฟงนะครับ ก็ จะฆ่ามันให้เร็วๆนี่ก็ห้ามมันกระโดดขึ้นไปบนเพดานนะครับ <laughs> ไม่รู้จะทำได้ไหม อืม หอนโชว์เอกลักษณ์ เอ้ย ไม่ถึง โอเคครับ <laughs> เมื่อกี้เราก็ฟันลมอยู่ตั้งนานนะครับ พิษพุดพัดนะครับผม บอสแค่นี้ไม่น่ากลัวใช่ไหม Zero มึงพูดคำอื่นเป็นไหมเนี่ย <coughs> โอ้ พึบพึบพึบมาแล้วครับ นกไฟ เอา เอา เอาทำอะไรของมันอีก เออนั่นผมก็ลงไปในน้ำในไฟซะเลยงั้น เออไปอีกแล้วนะครับ Zero เอ้ยมึงอย่าลุยไฟนักเลย <laughs> โอเคครับเสียเลือดเยอะมากนะครับไม่ใช่เพราะบอสนะครับ <laughs> เพราะผมลงไปเล่นเล่นน้ำไฟนะครับ อืมเราก็ไม่ต้อง speed ลง speedrun อะไรมันหรอกครับผมคอนเซปต์ผมเน้นฮา ก็เราจะมาเก็บพลังกัน อ้าวโอ้โหล่วงมาไกลเลย ตัวอะไรต่อไปเอ้ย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  โอ้ของหนักเลยอันนี้ ปัง ยาเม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  <laughs> วิธีจะนานนะครับ เอาบัตเตอร์นี่นะครับยิงอัดหน้ามัน <laughs> ไม่ต้องพึ่งเซเบอร์ไม่ต้องพึ่งดาบมันละครับ <laughs> โอ้พลังอยู่ไกลเว้ยไม่เอาขี้เกียจ ตัวอะไรต่อไป ฉลามบก หรือเปล่าหรือไม่ใช่ โอ้หอย <laughs> ไม่ถึงสามวิ <laughs> กำเบยนะครับผม โอ้ น่าสงสารเปลือกยังกลับมาไม่ถึงด้วยซ้ำ เอาพลังสักหน่อยดีกว่า เดี๋ยวเขาว่าเดี๋ยวบอสจะว่าทีวัดแม่งไม่สมศักดิ์ศรีนะครับผม <laughs> ตัวอะไรต่อ โอ้เต่า อืมกระทืบเท้าโชว์อีก เฮ้ยทำไมมันเลือดเยอะขึ้นเรื่อยๆวะ <laughs> โอ้สถิติเดิมน่าจะดีกว่านี้อีกนะครับ โอเคครับเต่าผ่านไปแล้ว ตัวอะไรต่อ โอ้ด้วง แมงกุจีนะครับผม เย้เชียเย้เชียนะครับ เอาฟันมันไม่ทัน เอากำ เออ เฮ้ย <laughs> เสียเวลาเพราะมันหลบไปข้างจอนี่แหละครับโอ้แต่ตัวนี้ทำไมเลือดน้อยกว่าเพื่อนวะ เอ๊ะมันเกี่ยวกันด้วยเหรอ บอสน่าจะเลือดเท่ากันหมดนะครับ โอเคตัวอะไรต่อไป เหลือตัวอะไรวะ อืม โอ้ฉลามนั่นเอง อืม อันดับแรกครับเหมือนเดิม <laughs> พี่พุดพี่พุดพี่พุดตายเลยนะครับฉลามผม โอ้น่าสงสารมาก <laughs> โอ้เป็นฉลามอยู่ในน้ำดีๆไม่ชอบนะครับ ชอบมาเป็นฉลามอยู่ในถังขยะ โอเคลุยซิกมาเลย เอาลายใครเข้า ช่างหัวลายครับ โอ้มีด่านอีกแล้ว เอาช่างหัวไวรัสไนแมร์ เอา ค้างคาวนะครับ <coughs> บ้านผมเรียกอีเกียนะครับ <laughs> พี่สิวัตรลาวอ่ะรู้เลยอีเกีย อ้าวกำมึงกันไปไหนเนี่ย โอ้โถเอ้ยอือ อ้าว มีแพลตฟอร์มให้กูขึ้นอีกแล้ว อืมเอาโดนทีนึงแล้วก็ไป โอเคครับ คงจะเจอซิกมาสมใจอยาก อือหือ <laughs> มึงมาสภาพนี้เลยเหรอซิกมา <laughs> เล่นมันอย่างนี้เลยครับพี่น้องเฮ้ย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  <laughs> ใครจะว่าผมขี้โกงก็แล้วแต่นะครับผม อ้าว Where are you? Show your face now. บัวฮ่าคิด อะไรอ่านว่าอะไรมันอ่านไม่ออกเลยครับ I'll show you what Die Zero just die นะครับผมบอกให้เราตายซะนะครับ His mind is gone นะครับก็มันเสียสติไปแล้ว ก็น่าจะ สมควรเสียสตินะครับโดนเราเอา อ่าเซเบอร์ไป <laughs> ไปตะกี้พี่พืดพี่พืดพี่พืดนะครับผม โอเคครับก็เป็นร่างสุดท้ายของซิกมานะครับเป็น signature ของทุกภาคเลยก็ว่าได้ ไม่ว่าภาคไหนๆซิกมาก็ต้องมีหลายๆร่างนะครับผม อ่าอ่า <laughs> อุ้ยกดผิด Zhevass ทำอะไรวะตะกี้น่ะ นะครับผม ก็อย่างที่เห็น <laughs> Zhevass แม่งเกรียนว่ะมึงนี่คิดจะบักใน ถึงด่านสุดท้ายเลยเหรอนะครับผม ใช่ครับ <laughs> แต่ก็แปลกนะครับ ลูกน้องซิกมามันให้พลังด้วยซะงั้นอ้าวบั๊กหายแล้วเออ เออ ไม่เป็นไรครับไม่บั๊กก็ได้ครับ ปล่อยมาอีกสิ อืม นะครับ กว้านะครับ It useless it is useless นะครับผม Do you know it is zero โอเคไม่อ่านละไปดีกว่า อ๋อ เรียบร้อยครับซีมาก็ หลังจากที่สั่งให้เราตายนะครับมันก็ได้ตายสมใจ <laughs> โดยที่ผมเล่นเพลินไปหน่อยนะครับลืมดูเลือดตัวเองเลย อืม น้ำส้มสด รสชาติเยี่ยม นะครับผมก็จบ
なるほど。
ไปอีกหนึ่งเกมนะครับผม
わ。
กับ Mega Man X หก นะครับผม อ่า เดี๋ยวผมขอเปิดเพลง เปิด อ่า เพราะเพลงมันเพราะดีนะครับผม โอ้โห กูชมมึงปุ๊บมึงแหลกเลยนะ อันไหนวะ โอเค อันนี้นะครับ ก็หลายคนถามครับ ผมใช้โปรแกรมอะไรอัดนะครับ โปรแกรมนี้นะครับ โปรแกรมอัดผม โอแคม ข้างๆนี้ก็คือ อ่า อีเมลผม
届きそうな
อืม ครับผม
一
ก็
筋の
เป็นซีรีส์ที่สนุกอีกซีรีส์หนึ่งเลยนะครับผม
光も
แต่อ่า
ゴールじゃない。
สำหรับแผ่นแท้และหายากมากนะครับผม
次の
ก็ อ่าขอบคุณนะครับ
旅の
ทุกท่านนะครับ
始まり。
ที่รับชมนะครับ
すべてを捨て去る。
จนจบเลยนะครับ แล้วก็นั่นแหลก <laughs> แหลกตอนเปลี่ยนฉากนะครับ
勇気があるなら
ก็ ที่เปิดไว้ก็เพราะว่า
もっと遠くへ
ตอนสุดท้ายเราจะมาดูกันว่าผมใช้เวลาไปเท่าไหร่ ได้ตัวประกันไปกี่ตัวนะครับ
行けるさ、
โอเค
どこまでも。
ตอนนี้ก็ ฟังเพลงกันก่อนนะครับผม
星空に近いあの場所に何があるのだろう。閉ざされたドアの向こうを確かめてみたい。プロペラも羽もいらないさ。
มึงจะกระตุกไปไหนเนี่ย
アイデアがあれば必ず飛べる。 Fly high。
空は高く吹く風は優しい。ここにいて
โอ้ถ้ามึงจะสนุกขนาดนี้นะ
不満なんかないけど。
失う代わりに掴むものもある。もっと大きな自分を見つけたい。三差路で迷う右左、少し不安でも同じだけ胸の中
โอ้ตายกู
希望があるか
แต่อีมิวดิ
らそびえ立つ壁も鳥居も君にアイデアがあれば乗り越えられる Fly high。
อ้าวอ้าวอ้าว
冒険を選ぶモンキー。退屈、充実。僕は毎日夢を見る。そして全てを飛び越える。アイディーイーエー。星空に近いあの場所に何があるのだろう。閉ざされたドアの向こうを確かめてみたい。プロペラも羽もいらないさ。少しアイデアがあれば必ず飛べる。 Fly high。
อืม <laughs> มึงก็แหลกยันหยดสุดท้ายเลยเนาะ โอ้ไม่ทราบว่าแผ่นลายหรืออะไร <laughs> อ้าวมาสรุปยอดสิ Rescue หนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาทีนะครับผมช่วยตัวประกันไปหนึ่งร้อยยี่สิบสามตัวนะครับผม แล้วก็เก็บโซ่ไปได้ ห้าพันสี่ร้อยแปดสิบ นะครับ แรง Hunter Rank นะครับ X Rank Gba นะครับ Zero Rank พี เอ แล้วแรงอะไรมันสูงสุดวะ <laughs> ไม่เป็นไร โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับผม จบไปแล้วอีกซีรีส์หนึ่งนะครับ อยากให้ผมแคสอะไรเล่นอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับผม โอเคครับ งั้นก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย